ได้มาแล้วครับทุกคนค่ะ
เออ ความเก๋ใดๆนะสร้างลิฟต์เอง เพราะถ้าแบกขึ้นมาเดี๋ยวคนตายก่อนนะคะ
ฉันจะมีกล้วยห้อยหมดเลย
ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้
วันนี้เป็นตำแตงทุกคน คือที่เนี่ยคงคอนเซ็ปต์อีสานบ้านเฮาแล้วบอกเลย
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Cherry นะคะ คลิปวันนี้เนี่ยจะเป็นคลิปการรีวิวอาหารของโรงพยาบาลสนามมขยี่สิบหกนะคะ เราจะพาทุกคนไปดูกันว่าอาหารของผู้ป่วยโควิดเนี่ยเขาให้อะไรกินบ้างไปดูกัน วันนี้วันที่หนึ่งเดี๋ยวเราเดินไปเอาข้าวเช้ากันเลยดีกว่าเนาะอืมไปกัน ตอนนี้นะคะเรากำลังเดินทางไปเอาข้าวเช้าเนาะก็เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดูเส้นทางว่าเส้นทางการ เดินไปเอาข้าวเช้าเนี่ยมันไกลขนาดไหนแล้วก็มันน่าเบื่อไหมในการเดินวนเวียนวนเวียนอยู่ที่นี่เนาะนี่นะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นห้องเรา ส่วนอันนี้ก็จะเป็น เอ่อที่เขามาวางอาหารเช้าทุกเช้าเนาะเออมันก็จะมีทุกชั้นเลยเขาก็จะมาวางไว้ที่โต๊ะขอโทษนะคะ สี่หนึ่งศูนย์ อ้าว
คนเดียวหรือเปล่า
ไม่ใช่อ๋อน่าเพื่อนหนูน่าจะเอาไปแล้วขอบคุณค่ะ เพื่อนเราน่าจะเอาไปแล้วแหละเดี๋ยวเราขอดูอืมเพื่อนเราไปแล้วนะทุกคนโอเคไปเดี๋ยวเราไปรีวิวกัน นี่นะคะทุกคนข้าวเช้าวันนี้ ก็คือเขาอ่ะจะแปะ แปะตัวเลขห้องไว้เนาะแล้วก็จำนวนห้องว่าห้องนั้นอ่ะมีกี่คนแบบเราหยิบห้องไปถูกหรือเปล่าเพราะว่าเขาต้องจำกัดสิทธิ์ให้ทุกคนได้เนาะ นมหนึ่งนะทุกคนแล้วก็มีอันนี้หนึ่ง บอกว่ามื้อเช้าของที่นี่อ่ะบ่ค่อยเลิศหรอกทุกคนเพราะว่าเหมือนเขาทำไม่ทันเพราะว่าเขาต้องทำส่งโรงพยาบาลด้วยนู่นนี่นั่นเขาก็เลยทำได้แบบจุกจิบอะไรนู่นนี่อย่างเมื่อวานที่มาใช่ไหมก็จะเป็นข้าวต้มอะไรประมาณนี้นะโอเคงั้นขอตัวไปกินก่อนนะทุกคนมื้อแรก มาแล้วค่ะทุกคนอันนี้ก็คือข้าวเที่ยงของวันนี้นะนั่นก็คือมีส้มหนึ่งลูกข้าวหนึ่งกล่องมี กุนเชียง มีกุนเชียงแล้วก็มีเหมือนหมูทอดกระเทียมมั้ง ไม่แน่ใจอ่ะเออแต่ก็น่ากินนะคือค่ะอันนี้ก็คือข้าวมื้อเที่ยงเนาะอืมเมื่อกี้เพิ่งสั่งมาม่ากับโจ๊กไปเว้ยเพราะว่าไม่ไหว <laughs> มื้อเช้าไม่อิ่มจริงๆโอเคทุกคนเดี๋ยวไงขอตัวไปกินก่อนนะคะวับไปตอนนี้
A few minutes later.
เราจะพาทุกคนไปดูว่าจริงๆแล้ว หมอกับพยาบาลเนี่ยอยู่ตรงไหนเนาะนี่เวลาเขาจัดอาหารนะคะเขาก็จะจัดอยู่ข้างล่างตรงนี้เลยปุ๊บนี่ค่ะทุกคน คุณหมอแล้วก็พยาบาลเนี่ยเขาจะจัดอาหารลงมาข้างล่างตรงนี้เนาะพอจัดเสร็จแล้วเนี่ยแล้วเขาก็จะยิงลิฟต์ขึ้นมาซึ่งเป็นลิฟต์ขนส่งอาหารซึ่งมาถึงตรงนั้นข้างบนเลยอันนี้ก็คือลิฟต์มันจะลงมาแล้วนะทุกคน เออความเก๋ใดๆนะสร้างลิฟต์เองเพราะถ้าแบกขึ้นมาเดี๋ยวคนตายก่อนนะคะแล้วก็จริงๆมันมีลิฟต์พิเศษอีกอันนึงนะทุกคนนั่นก็คือลิฟต์ตะกร้าส่งของนะคะ นี่ลิฟต์นี้ทุกคนมันเป็นลิฟต์มินินะคะสำหรับคนที่สั่ง Grab สั่งอะไรอยากได้มาม่าอยากได้โจ๊กอะไรเขาก็จะขึ้นสลิงขึ้นมาตรงนี้นะทุกคนเออเดี๋ยวเราขึ้นคลิปไว้ให้นะว่ามันทำหน้าที่ยังไงนะคะ นี่ค่ะทุกคนกำลังขึ้นมาแล้วของของเรา สี่หนึ่งศูนย์ค่ะ ขอบคุณค่ะ เป็นไงบ้างทุกคน มันเป็นความรู้สึกที่มันแปลกใหม่แล้วก็แบบสุดยอดมากๆอ่ะเออเราค่อนข้างแบบ เออไม่คิดว่ามันจะมีอะไรแบบนี้ด้วยนะ ก็คือตอนแรกนึกว่าแบบกักตัวธรรมดาเฉยๆใช่ไหมแต่ว่าเออมันก็ ก็ไม่น่าเชื่อมันจะมีแบบเนี้ย
Three hours later.
มาค่ะทุกคนต่อไปนะคะจะเป็นมื้อเย็นของวันนี้เนาะว่าวันนี้เขาให้อะไรเรากินบ้าง นี่ก็คือของที่เขาให้กินวันนี้นะส่วนอันนี้ ไปเอฟมาเองจากแก๊ปนะเพราะว่า <laughs> ไม่อิ่มเด้อเออผลไม้ก็คือฝรั่งที่นี่ดีมากเลยนะก็คือเขาให้ผลไม้ทุกมื้อเลยเหมือนแบบเออสารอาหารต้องครบอะไรประมาณเนี้ยอันที่สองก็คือแกงจืดเป็นแกงจืดที่รักมากอุ้ยแล้วแครอทอ่ะก็คือตัดเป็นรูปดอกไม้ด้วยนะอันนี้เป็นผักนะคะมีข้าว นี่คืออะไรก็ไม่รู้อะอาจจะเป็นคั่วกลิ้งมั้งหรือผัดเพราะดมไม่ได้รสชาตินะ เฮ้ยแต่จะบอกว่าวันนี้มีสิ่งพิเศษอย่างหนึ่งเดี๋ยวพาไปดูแป๊บ สิ่งพิเศษสำหรับวันนี้นะคะทุกคนก็คือมันมีกล้วยห้อยอยู่ ตามระเบียงไว้ทุกคน <laughs> เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะ นี่ หวีที่หนึ่งนะไปดูหวีที่สอง อันทุกคนหวีที่สองแล้วก็หวีที่สามแล้วก็ตรงนั้นหวีที่สี่หวีที่ห้านะคะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นคือเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาห้อยกล้วยทำไมนะทุกคนก็น่าจะแจกแหละทุกคนแล้วก็วันนี้มี แจกไก่ทอดแล้วก็ขนมหวานนู่นนี่นั่นด้วยนะแต่ว่าเราไม่ได้ไปเอานะคะก็อยู่ดีกินดีมากเพื่อแต่ว่าเมนูมันก็จะแบบไม่ได้ตามใจฉันนิดนึงนะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราขอตัวไปกินก่อนนะคะเพราะว่า ง่วงแล้วก็ไม่หิวหรอกแต่ว่าแบตจะหมดละ <laughs> โอเค เมนูวันนี้ที่ได้นะคะทุกคนนั่นก็คือ น้องข้าวต้มอีกแล้วนะ วันนี้นะคะจะเป็นสลัดนะทุกคน นี่ เฮ้ยอยากอาย วันนี้นะคะก็จะเป็นข้าวต้มเนาะซึ่งเราไม่รู้ว่าเป็นข้าวต้มอะไรอย่างวันนั้นอ่ะเราคิดว่าเป็นข้าวต้มหมูใช่ปะแต่จริงๆไม่ใช่ข้าวต้มหมูเว้ยทุกคนเป็นข้าวต้มไก่ฉีกกับกุ้งแห้งข้าวไข่เจียวแล้วก็ผัดเปรี้ยวหวานนะคะทุกคนดีกินเรายังได้ไม่เหมือนเดิมเลยทุกคน วันนี้นะคะมี ฝรั่งหนึ่ง ออกแนวอีสานบ้านเฮานะคะวันนี้ นี่น่าจะเป็นแกงเห็ดนะทุกคนนี่อันนี้เป็นลาบ แล้วก็มี ข้าวเหนียวหนึ่งห่อครับเนี่ยทั้งหมด อันนี้ก็คือมื้อเที่ยงของวันนี้นะคะ ก็จะมีผัดถั่วกับกุนเชียงแล้วก็มีกล้วยหนึ่งลูกนะทุกคน จบหมดแล้วนะทุกคน เป็นไงกันบ้างอะไม่รู้จะได้ความรู้อะไรไหมกับเจ็ดวันนะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ติดตาม ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ช่องของเชลี่ด้วยนะ คลิปหน้าเนี่ยจะเป็นคลิปอะไรฝากติดตามกันด้วยนะทุกคนโอเควันนี้ จบแบบนี้แหละ ไปแล้ว บ๊ายบาย
Down, yeah. I've been feeling so, I've been feeling so.